เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup
แปดนาฬิกาแปดนาทีลดลงไทยป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่วันนี้ เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบหก รายในประเทศ เจ็ดพันห้าร้อย รายมาจากต่างประเทศ หนึ่งร้อยแปดสิบหก รายเสียชีวิต สิบสาม รายขณะรักษาหาย เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบห้า รายหรือยังคงรักษาตัวในโรงพยาบาล แปดหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ราย แปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีทั่วโลกติดเชื้อโควิด สิบเก้า และกว่า สามร้อยสี่สิบเก้า ล้านรายเพิ่มขึ้นอีก สองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบเก้า รายสหรัฐยอดการติดเชื้อ สองแสน รายต่อวัน แปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีสดศรีไขก๊อกพลังประชารัฐขณะเรืองไกรจ่อโบกมือลาอีกรายคาดหันซบพรรคเศรษฐกิจไทย ล่าสุด แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีกองปราบปรามรวบหนุ่มโหดหลังหลบหนีคดีใช้ท่อนเหล็กทำร้ายชู้ก่อนปล่อยทิ้งในสภาพเปลือยกายกลางถนนเมื่อปี ห้าสาม
เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup